สวัสดีค่ะ ชื่อเชอริลินพ่วงงามพันธ์นะคะ ชื่อเล่นชื่อเชอค่ะ สอบติด Bachelor of Business in Luxury Brand Management ที่มหาวิทยาลัยศิลปากร International College ค่ะ คือโดยส่วนตัวคิดว่าตัวเองทำได้ค่ะ ตอนแรกก็คือคิดว่า GED มันไม่ได้ยากอย่างที่คิด แล้วก็คิดว่าด้วยตัวหนูเนี่ยภาษาอังกฤษตั้งแต่ประถมอะไรเงี้ย คือคิดว่าจากโรงเรียนหนูเรียนมาก็2ภาษาก็ค่อนข้างแม่นยำอะไรอย่างนี้ แล้วก็เราก็สามารถเอามาปรับใช้กับตรง GED ได้อย่างไม่น่าจะยากขนาดนั้นเท่าที่หนูคิดตั้งแต่ตอนแรก ก็เลยตัดสินใจอย่างแน่วแน่เลยก็คือขอคุณแม่เลยว่าจะออกมาเรียน GED ค่ะ เพราะว่ารู้สึกว่าเป็นสถาบันที่ดูถ้าเราเข้ามาเรียนเนี่ยเราจะต้องได้อะไรกลับไปแน่ๆ คือเข้ามาเนี่ยพี่ๆแนะนำดีมากๆ แล้วก็ทำให้ได้คอร์สที่ดีไป แล้วก็คุณครูแต่ละท่านคือให้ความรู้ที่แตกต่างกันไป แล้วก็มีเทคนิคดีๆในการใช้ในห้องสอบด้วยค่ะ หนูได้ลงเรียนหลายวิชาที่นี่เลย แล้วก็รู้สึกว่าได้ความรู้ทุกๆวิชากลับไปอย่างแน่นมากเลยค่ะ แล้วก็ทำให้หนูสอบผ่าน แล้วก็สอบติดที่ที่ใฝ่ฝันไว้ค่ะโหพี่หนูจะบอกว่าพี่ทีมอะติวหนูดีมาก คือเขาคำถามทุกคำถามอะที่พี่ทีมเตรียมมาให้หนูแล้วหนูไปฝึกฝนอะไรอย่างเงี้ยค่ะที่บ้านออกหมดเลยค่ะพี่ คือออกแม้กระทั่งข้อเขียน ก็คือตอนแรก introduce yourself ก็ปกติใช่ไหมคะ แล้วก็มีถามว่าหนูยื่นพอร์ตไป หนูทำพอร์ตไปด้วย ก็คือเป็นพอร์ตแบรนด์เสื้อผ้าของหนูเอง แล้วเขาก็ถามเรื่องในพอร์ต หนูก็ตอบได้ เพราะว่าพี่ทีมก็เป็นคนบอกว่าแนะนำให้ทำพอร์ตนะ แล้วหนูก็เอาพอร์ตให้พี่ทีมได้ดูด้วย ก็เขาก็ถามว่าความฝันคืออะไร ทำไมถึงอยากมาเรียนที่นี่ รู้อะไรเกี่ยวกับที่นี่บ้าง แล้วก็ถามว่า who do you admire หนูก็เลยตอบไปอย่างนั้นแหละค่ะว่าเป็น Coco Chanel ซึ่งคำถามเนี้ยคือตอนแรกหนูไม่คิดเลยว่าเขาจะถาม ถ้าหนูไม่ได้มาติวที่นี่ก็คือหนูก็คงไม่รู้ว่าเขาจะถามหนูคงตอบคำถามนี้ไม่ได้แน่นอน สิ่งที่ชอบที่สุดของ House of Griffin ก็คือน่าจะเป็นความ friendly ของพี่ๆค่ะ แล้วก็ความใส่ใจดูแลที่ดูแลเชอ take care มาตลอดตั้งแต่เดินเข้ามาเลย แล้วก็จบติดมหาลัยออกไปก็ยังมีการติดต่อ conference พูดคุยกันอยู่ค่ะ อยากจะให้น้องๆมั่นใจในศักยภาพของตัวเองก่อนเป็นอันดับแรกนะคะ การเรียนที่ House of Griffin เป็นแค่ทางที่จะช่วยชี้แนะให้น้องๆไปสู่จุดที่สูงขึ้นหรือติดเข้ามหาลัยหรือโรงเรียนที่น้องๆใฝ่ฝัน แต่ว่าถ้าน้องๆขาดความพยายามหรือความตั้งใจด้วยตัวเองเวลาอยู่ในคลาสเนี่ยก็จะทำให้น้องๆไม่สามารถไปถึงจุดนั้นได้นะคะ อยากให้น้องๆตั้งใจเรียนมากๆโฟกัสที่คุณครูที่สอนแล้วน้องๆจะได้อะไรหลายๆอย่างจาก House of Griffin เลยค่ะ
สวัสดีครับพี่ทีมนะครับ พี่ทีมขอแสดงความยินดีกับน้องเชอร์ที่สามารถสอบติดมหาวิทยาลัยศิลปากรอินเตอร์ในคณะ Luxury Brand Management ได้สำเร็จนะครับ เก่งมากเลยครับ วันนี้พี่ทีมก็มี 4 เคล็ดลับในการเตรียมตัวสอบสัมภาษณ์ให้มัดใจกรรมการ อย่างที่ 1 เลยนะครับผมคือการศึกษาหาข้อมูลความรู้เกี่ยวกับคณะและก็มหาวิทยาลัยที่เราต้องการจะศึกษาต่อ อย่างที่2นะครับผมก็คือการจินตนาการครับผมจินตนาการว่าถ้าเกิดเราเป็นกรรมการเนี่ยมีคุณภาพหรือว่ามีอะไรที่เรามองหาในตัวนักเรียนคนคนนั้นบ้าง ต่อมานะครับผมขั้นตอนที่ 3 ก็คือคล้ายๆกันเลย จากที่เรามองจากภายนอกใช่ไหมครับว่ากรรมการเนี่ยน่าจะถามอะไรเรา คราวนี้เราย้อนกลับมาดูตัวเราเอง ว่าทำไมเราอยากจะเข้าคณะนี้ล่ะ หรือว่า เราสามารถ contribute อะไรให้กับมหาลัยได้บ้าง แล้วก็ขั้นตอนสุดท้ายนะครับผมเคล็ดลับสุดท้ายก็คือการ practice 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 การฝึกฝนนอกจากจะทำให้เรามีความคุ้นเคยในการพูดแล้วเนี่ยทำให้เรามีความมั่นใจมากยิ่งขึ้นด้วยครับผม พี่ทีมขอให้น้องๆทุกคนที่จะไปสอบสัมภาษณ์โชคดีในการสอบนะครับบ๊ายบายครับ